สวัสดีครับ ผมนิธินนท์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลดีนะครับ ก็คือสเปรย์ฉีดพ่นพ่นใต้ลิ้นนะครับ มีคุณสมบัติที่ดีมากนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ แต่ว่าพอผมทดลองใช้ดูรู้สึกว่ามันกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยขึ้นอีกแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะครับหรือว่าท่านชายที่ทำการบ้านไม่ค่อยดีนะ พอใช้ตัวนี้แล้วทำการบ้านนี่ ยกนิ้วให้แล้วครับ ต้องลองต้องพิสูจน์ดูนะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ยอดเยี่ยม แล้ว บางทีแม่บ้านอาจจะอารมณ์ดีขึ้นอีกแยะนะครับ แล้วก็ที่เคยมีตาแฉะน้ำตาไหลพอใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปเนี่ย มันจะทำให้น้ำตาหยุดไหล แล้วก็ตาสุขภาพตาดีขึ้นเยอะนะครับสำหรับคนที่ใช้ ขอบจอมุ่งกับคอมพิวเตอร์กันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นนี่ขอลองเชิญนะครับ ลองลองใช้ดู รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวัง เพราะผมใช้มันรู้สึกว่า perfect ขึ้นอีกเยอะเลยครับ โอเคครับ